ตัวอย่างที่สองนะครับ จงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดลบสอง สาม และตั้งฉากกับเส้นตรง สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ลบสิบ เท่ากับศูนย์ เราจำลองสถานการณ์เป็นรูปภาพเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เส้นตรง แอล หนึ่ง คุณครูแทนให้เป็น สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ลบสิบ มีเส้นตรงเส้นหนึ่งที่ผ่านจุดลบสอง สาม และมาตั้งฉากกับเส้นตรง แอล หนึ่ง คือเส้นตรงสีส้มนี้นะครับ จากหลักการเมื่อเราเห็นภาพแล้ว การที่เส้นตรงสองเส้นคือเส้นตรงสีเขียวและเส้นตรงสีแสดตั้งฉากกัน ผลคูณความชันระหว่างเส้นตรงทั้งสองเส้นมีค่าเท่ากับลบหนึ่งโดยจากเส้นตรง แอล หนึ่ง สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ลบสิบ เท่ากับศูนย์เนี่ย เราจัดสมการให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก b จะได้ สอง วาย เท่ากับลบ สาม เอ็กซ์ บวก สิบ ให้ y อยู่คนเดียวโดยการหารสองตลอดสมการ y จะเท่ากับลบสามส่วนสอง x สิบ ถูกหารสองก็เป็นเลขห้า จากความรู้ก่อนหน้าที่เรารู้มาแล้วว่า สมการ y เท่ากับ mx บวก b จะมีความชันของเส้นตรงคือค่า m จากตรงนี้ค่า m มีค่าเท่ากับลบสามส่วนสอง ซึ่งเป็นความชันของเส้นตรงเส้นที่หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง จึงเป็นลบสามส่วนสอง เราต้องการสมการเส้นตรงสีส้ม คือเส้นตรงที่มาตั้งฉาก การที่เขาตั้งฉากกันคือผลคูณได้ลบหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ลบสามส่วนสอง เอ็ม สอง จึงเป็นค่าอีกฝั่งหนึ่งคือสองส่วนสามนั่นเองนะครับ ที่จะมาคูณกับลบสามส่วนสองและเป็นลบหนึ่งได้ เมื่อเรารู้ความชัน รู้จุดผ่าน เส้นตรง แอล สอง จึงสามารถหาสมการได้ โดยนำไปแทนค่าใน y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ mx ลบ x หนึ่ง y หนึ่ง แทนเป็นสาม จะได้ y ลบสาม เท่ากับ m แทนด้วยสองส่วนสามนะครับ x ลบ x หนึ่ง คือ x ลบด้วยลบสอง ตรงนี้ จัดรูปแบบของสมการ โดยคูณสามขึ้นมา จะได้เป็นสามคูณกับ y ลบสาม สอง คูณกับ x ลบด้วยลบสอง ก็คือ x บวกสอง นั่นเอง จัดรูปแบบสมการต่อโดยคูณแจกแจงเลขสามเข้ามา กลายเป็น สาม วาย สาม คูณลบสาม เป็นลบเก้า แจกแจงเลขสองนะครับ เป็น สอง เอ็กซ์ สอง สอง เป็น สี่ จัดรูปแบบ ให้ ฝั่งขวามือเป็นศูนย์โดยนำ สอง เอ็กซ์ และก็บวกสี่เนี่ยลบออกเลยนะครับ ก็จะอยู่ในรูปของ สาม วาย ลบเก้า ลบ สอง เอ็กซ์ ลบสี่ เท่ากับศูนย์ ตัวเลขก็คือลบเก้ากับลบสี่สามารถที่จะ ลบกันได้ออกมาเป็นลบสิบสาม พจน์ x ลบ สอง เอ็กซ์ เขียนเหมือนเดิม สาม วาย เป็นบวกต้องเขียนเป็นบวกสาม สมการเส้นตรงจะไม่นิยมให้ตัวแปร x เนี่ยติดลบจึงต้องคูณด้วยลบหนึ่งตลอดสมการ จึงทำให้พจน์ลบ สอง เอ็กซ์ กลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบ สาม วาย ลบ สิบสาม กลายเป็นบวก สิบสาม เท่ากับศูนย์นะครับ นี่คือสมการเส้นตรงในรูปแบบของ เอ เอ็กซ์ บวก บี วาย บวก ซี เท่ากับศูนย์